เทลงไปอู้ สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับหนูอีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนเนาะมื้อนี้หนูได้เป็นเมนูปลาหลังเขียวดองซีอิ๊วจ้าทุกคน ครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะที่จะเอามาทานปลาหลังเขียวดองซีอิ๊ว หนูเคยแต่กินปลาแซลมอนดองซีอิ๊วจ้ะบ่เคยกินปลาหลังเขียวดองซีอิ๊วครั้งแรกจ้ะทุกคนมาเด้อ ข้างในเพิ่น โอ้เต็มกระปุกให้มาแบบจุกๆ อืมหอม เขาบอกว่าเป็นของดีเมืองร้อยเกาะจ้ะทุกคนมาลอง อืม มาจ้ะทุกคนลองทานกันเบิ่งครั้งแรกหนูจะทานแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเนาะจ้ะเนาะ อืม ละมุนมาก ไม่คาวเลยจ้ะทุกคนอร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง <laughs> ของชอบเนาะจ้ะเนาะของชอบจากของดองๆเลย อืม อืม เราได้มาแล้วก็ทางร้านเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ เปรี้ยวสะใจมาก จิ้ม อืม นี่นะทุกคนถ้าใครอยากสั่ง เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ไปหาชิมได้เลยอร่อยมากทุกคน ครั้งแรกที่กินปลาหลังเขียวดอง ปกติจะกินแต่แซลมอน อืม เขามีสาหร่ายมาให้ด้วย อืม ว้าว พริกขี้หนูสวน อืม ของดีเมืองร้อยเกาะ เทลงไปอู้ อืม เนื้อเขานุ่มละมุนมาก ละลายในปาก อืม I want Can I have small spoon? อืม เออ เขาก็ เฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ปลามันแบบ เนื้อละมุนมากอยากให้ทุกคนลองไปทานดูจ้ะทุกคนแซ่บมาก อืม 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 เคี้ยวเพลินมาก อืม จะทานแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ อืม ละมุนมาก อืม อร่อย คือถอดน้ำลำไย ถ้าทานกับน้ำลำไยนี่ สุดๆ อืม แซ่บมาก อืม เยี่ยง อิ่มใหญ่ทุกคน ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เต็มกระปุกแบบจุกๆ กินหมดเลยจ้ะทุกคน คือเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บจ้ะ <laughs> มันกินง่าย มันนุ่มละมุนปากมากเลยนะ แบบ ยังถามหาน้ำลำไยเลย ถ้าได้กินกับน้ำลำไยนี่แบบว่า เพลินมาก ได้กินแบบกินเพลินมากแน่นอนจ้ะทุกคน จ้ะทุกคน จังไหนใครอยาก ใครอยากจะสั่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวนุชสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ดอกจ้ะว่าสั่งตรงไหน ไปตามได้ค่ะ อร่อยมาก แนะนำอร่อยมาก แซ่บ จ้าทุกคนจังนั้นก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย